วันนี้เรามาทำอะไรครับ
มาดูรถค่ะ
เย้ ไอ้เปิดวาร์ปได้ไหมเขายังมีไฟท้ายอยู่เห็นไหม แต่ ขอโทษที
Can I get a hiya?
สวัสดีเยาวรุ่นชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกคนด้วยนะครับ เย้ละโอ้วะผมครับกินน้ำกันเด้อเจ็บคอ ชื่นใจ วันนี้เรามาทำอะไรครับ
มาดูรถค่ะ
เย้ ไอ้เปิดวาร์ปได้ไหม โอ้โหไม่เปิดว่ะ เอออยากได้วาร์ปไหม ไปเอาในเฟซพี่บิวนะครับน้องๆอย่าละบ๊ายบายนะครับผมบ๊ายบายกล้องหน่อยบ๊ายบายกล้องหน่อย อย่าดอยังจูนนะวันนี้เรายังอยู่ที่เดิมนะครับนะคลิปนี้นะฮะบ้านน้องปอของดีเมืองน้องปอบ้านน้องปอนะครับนะวันนี้เดี๋ยวจะพาดูดรีมเชงอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมนะวันนี้แบบโอ้โหมาแบบเดือดเดือดดุๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะขออนุญาตกินน้ำก่อนนะเจ็บคอ เสียบไป อะไรบ้าง
ครับผม
อย่างที่บอกนะครับนะคลิปนี้นี่คันนี้เลยครับท่านผู้ชม เย้ โดโคตรหล่ออ้อมคันหน่อยเดี๋ยวอ้อมคันหน่อยดิ โอ้โห เจ้าของเราก็ยืนแอคนะ อุ้ยหล่อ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  ยังไง โอ้โห สวยมากคันนี้สวยมากท่านผู้ชมสวยจริงๆเอ้าเดี๋ยวให้เจ้าของรถเหลาดีกว่าคันนี้นะเดี๋ยวพาไซส์เลยนะครับผมแต่วันนี้จะไซส์แบบแปลกๆหน่อยนะท่านผู้ชมนะเราจะถามอะไรที่มันถามช่วงท้ายเรามาถามช่วงต้นดีกว่านะครับนะแล้วก็พาฟังเสียงก่อนเลยคันนี้เสียงเร้าใจไหมนะครับแต่ก่อนอื่นไปหาเจ้าของรถสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อย
ชื่อโต้งครับ
พี่โต้งอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบแปดครับ
สิบแปดปีนะครับผมเจ้าของรถคันนี้เนาะ
ครับผม
โอ้โหดีมคันนี้สวยจริงๆนะฮะทรงเซงแบบ เรียบร้อยต้องว่าอย่างเงี้ยเพราะเขายังมีบังโคลนอยู่ฮะเขายังมีไฟท้ายอยู่เห็นไหม แต่ ขอโทษที จอไม่หายไปแล้วนะครับนะอ่า แต่แบบว่าโอ้โหใหม่ ยันโครง โอ้โห แล้วเขาเขียนไปด้วยนะเคลือบเงาแถยันโลอย่างจูน เฮ้ยต้องต้องต้องไหมพี่ต้องเฮ้ยต้องคันนี้ เป็นรถปั้นหรือเปล่า
รถปั้นครับ
ทำใหม่ทั้งคัน
ครับผม
ยันโครงเลย
ครับ
โอ้โหสภาพก่อนหน้านี้มีรูปไหม
มี ได้มาแต่โครงเป่าครับ
เหรอ
ครับผม
แต่ว่าสภาพโครงก็จะแบบสกปรกมีรอยเยินอะไรเงี้ย
ครับผม
เราก็เก็บใหม่หมดเลย
ครับ
โอ้โหสุดจริงเว้ยพี่โต้งเว้ยเฮ้ยโอ้โหมาแต่โครงใช่ไหม
ครับผม
เครื่องไปหามาชุดสีหามา
ครับ
ทุกอย่างหามาใหม่หมดนะครับคันนี้นะฮะเอาโต้งสตาร์ทรถหน่อยอยากฟังเสียงอย่างที่บอกนะคลิปนี้ <laughs> อันไหนท้ายคลิปเรากูมาฟังเสียงเลยอะ
Can I get
ดับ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  คันนี้น่าจะต้องไป เก็บเองนะต้อง
ครับผม
เอออ่ะอันไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะโต้งนั่งลงหน่อยเดี๋ยวพี่จะถามเครื่องหน่อยโต้ง เอ่อเครื่องเนี่ยต้องทำใหม่ไหม
ต้อง
ต้องไปเก็บใหม่ใช่ไหม
ครับผม
เพราะว่าคันนี้ก็เพิ่งจะเสร็จ
ครับ
คือแบบเอี่ยมๆอ่องๆเลยอะครับท่านผู้ชมนะ เกือบไม่ได้ถ่ายแล้วคันนี้พี่โต้งพี่โต้งว่างบ่ายสามพอดีใช่ไหมวันนี้
ครับผม
เออนะฮะเกือบไม่ได้ถ่ายแล้วนึกว่าจะได้ถ่ายแค่รถได้ชัยยาแล้วนะครับนะเครื่องถามคันนี้หน่อยสภาพเครื่องคันนี้ เก็บใหม่ก่อนก่อนจะเก็บใหม่เป็นยังไงบ้างก็เละเหมือนกันไหม
มัน ก็ควันออกจั่งซี้ครับ
อ่าแล้วเราก็ต้องไปเก็บใหม่
ครับ มันเฮ็ดโดนแล้วครับ
อ๋อมันทำนานแล้ว
เป็นปีแล้วครับ
เออเฮ้ยเอาต้วงเอาภาษาไทยหน่อยดีวะ <laughs> เดี๋ยวคนดูจะฟังไม่รู้เรื่อง อ่าถามสเต็ปเครื่องอันนี้หน่อยต้วง
ห้าสามครับ
ห้าสามล่างเดิม
ครับผม
นะครับวัยรุ่นเนี่ยฮิตกันจังเลยนะครับผมเขาเรียกว่าสเต็ปยอดฮิตนะครับนะโอ้โหแต่ว่า ใหม่อ่ะเออ ใหม่จริงๆ ดูดิ เออสมชื่อนะฮะโอ้โห ขาดตาจริงๆสภาพท่อ <laughs> แต่คอท่อสวยนะ <laughs> ขึ้นมาดูปลายท่อฮัลโหล <laughs> ยังไม่เป็นไรเฮ้ยพ่นสีมันก็ใหม่เหมือนกันนะเว้ยเอออย่าไปว่าเขาเอามาโต้งถามตัวนี้หน่อย อาร์ม สรุปมันอาร์มย่นหรืออาร์มยืดปะโต้ง
ย่นครับ
มันเป็นอาร์มย่นใช่ไหม
ครับผม
ตัวนี้เป็นอาร์มย่นนะครับอาร์มย่นเจาะนะครับแบบถอยหูโช้คป่ะ
ไปครับ
แบบถอยหูโช้คนะท่านผู้ชมนะ ต้องกลัวไหมเออ ต้องกลัวไหมเออเอาไหมล่ะเออ <laughs> ติ๊กเกอร์อย่างจูนมาเฮ้ยเอาเป็นอาร์มย่นเจาะแบบถอยหูโช้คนะฮะ พี่ก๊อตครับเข้าได้แล้วครับผมอยากได้อาร์มนะฮะขอบคุณมากครับผมก๊อตอะไหล่แต่งนะฮะ จี ที เค ผมจำได้นะฮะ <laughs> เฮ้ยต้องส่งคลิปให้ก๊อตนะเด้อ <laughs> ยอกยอกยอกแต่เผื่อพี่ก๊อตเห็นนะส่งส่งมาได้นะครับพี่ก๊อตนะอ่ะโอเคต่อมานะครับเอ้ยยังไม่หมดนะตัวนี้จะเป็นคานกลมเล็กแบบเจาะนะครับท่านผู้ชมนะเห็นไหม เออเฮ้ย แต่รถแบบ ใหม่จัด ยังชอบนะฮะดุมย่อ เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับนะวัยรุ่นก็อย่างนี้นะฮะแต่พักเท้ายังยังไม่เอาออกยังเดิมอยู่นะครับนะถามหน่อยเฮ้ยตรงมันขูดบ่อยป่าวะ
ขูดอยู่ครับ
เอียงเอียงขวานี่แบบควัดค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 ัดเลยป่ะ
ครับผม
โอ้โหเออเฮ้ย ก็ยังโอ้ยใหญ่อย่างที่บอกนะคือมันเตี้ยมากท่านผู้ชมนะ ต้องดูฝั่งโน้นตรงขยับมาฝั่งนี้ตรงเดี๋ยวผมให้ดูข้างหน้าครับท่านผู้ชมนะ ดู พื้นแบบ เดี๋ยว นิ้วนิ้วสองนิ้วไม่ไม่ได้นะสองนิ้วสองนิ้วคือไม่ได้นะท่านผู้ชมนะสองนิ้วนี่เข้าไม่ได้เลยนะครับคือต้องเป็นแบบนิ้วเดียวอะประมาณนิ้วครึ่งอะแล้วเอามือไปแตะไม่ได้แล้วมันร้อนเออโง่นะว่าโง่อีก <laughs> ร้อนๆก็ไปหาแตะมันนะฮะแต่ว่าโอ้โหสัมผัสได้เลยครับถึงความร้อนนะครับท่านผู้ชมนะหัวเหลืองครับน้องๆดูดิ หัวเหลืองอ่ะ เออสุดไหมล่ะบั้งสั้นนะครับผมใจไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะฮะดูสดนะครับเรียบร้อยดีนะครับนะพวกเรือนพวกหัวฉีดพี่โต้งก็เปลี่ยนหมดแล้ว อ่าเปลี่ยนเรียบร้อยดีนะครับนะโอ้โหชุดสีนี่ก็แบบ โอ้โหใหม่จริงๆไว้ท่านผู้ชม ใหม่จริงๆแต่ อย่างหนึ่งที่ <laughs> บ่งบอกได้ว่ามันคือรถปั้นของจริงนั่นก็คือนี่ครับผม <laughs> โต้ง
ครับผม
ทำไมพี่โต้งไม่เปลี่ยนก้านเบรกวะ <laughs> งงมาก่อน
งบหมดครับ
<laughs> เอาไปลงอย่างอื่นหมดแล้วนะครับผู้ชมนะ ลืมเปลี่ยนก้านเบรกไว้เฮ้ย เออ เออ เอาแต่มันเบิกใหม่หมดจริงๆนะท่านผู้ชมนะเนี่ยเห็นไหม พวกข้อไฟหน้าไฟเลี้ยวอะไรเงี้ยคือเขาเบิกใหม่หมดเลยท่านผู้ชมเห็นไหม คือมันใหม่จริงๆนะอืม เอาทีนี้โต้งมาเรามาถามข้างหน้ากันหน่อยชุดล่างอ่ะ กระบอกโช้คเป็นของอะไรครับพี่โต้ง
กระบอกโช้คเรียบร้อยครับ
ของเว็บร้อยนะครับท่านผู้ชมนะกึ่งกระบอกเรียบร้อยนะครับสเต็ปโหลดหน้าคันนี้เป็นอย่างไรครับพี่โต้งครับ
โหลดหน้า
ตัดแกน
ตัดแกนสี่นิ้ว
อืม
ตัดซินโช้คหน้า
อีก
สุดแล้วก็โหลด
โหลดเพิ่มอีก
สี่นิ้วครึ่งครับ
ฮะ
สี่นิ้วครึ่งครับ
สี่นิ้วครึ่งรวมๆแล้วประมาณสี่นิ้วครึ่ง
ครับผม
ใช่ไหม
ครับ
โอเคนะครับนะสี่นิ้วครึ่งครับท่านผู้ชม ทรงก็จะเป็นแบบนี้ถามว่าพี่โต้งถ้าเกิดเรา กดบังโคลนลงล้อจะไปเสียดไหมพี่โต้ง
เสียดครับ
เสียดแน่นอน
ครับผม
เราก็เลยต้อง เชิดบังโคลนขึ้น
ครับ
ถูกต้องไหม
ครับผม
เยเดอร์เอาโอเคนะครับนะอันนี้คือเขา safety ไว้นะครับนะเดี๋ยวยางจะไปเสียดเดี๋ยวอันนี้ก็จะหายไปนะโต้งเนาะ
ครับ
เออนะเอาโอเคดุมเจาะนะครับอย่างสวยนะครับวัยรุ่นเนี่ยบอกเลยว่าฮิตจัดนะครับผมอ้าวถามชุดล้อหน่อยพี่โต้งตัวนี้ขอบเท่าไหร่เนี่ย
ขอบหนึ่งจุดสองครับ
หนึ่งจุดสอง นะครับของอะไรก็ดูเอานะกันนะเนาะเออราคาหลักร้อยนะครับจับต้องได้ง่ายนะครับไซส์ยางเป็นไงนี่ ให้กล้องดู สี่สิบห้า แปดสิบผมบอกแล้วนะครับว่าโอ้โหหลายคลิปมากคือวัยรุ่นจะฮิตมากเลยนะครับรถทรงเซงนะฮะสี่สิบห้า แปดสิบ สี่สิบห้า เก้าสิบอยู่ประมาณนี้แหละนะครับผมขอบล้อที่เขายอดฮิตนะครับบางคันก็ หนึ่งจุดสอง หลัง หนึ่งจุดสี่ อะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนมากก็จะเป็น หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสอง นะครับนะส่วนมากนะฮะอ้าวทีนี้ต้องขยับไปฝั่งซ้ายนะครับพี่โต้งครับผมให้ดูฝั่งซ้ายกันหน่อยครับผมฝาดำเจาะเรียบร้อยครับผมนี่เป็นยังไง ยังรออย่างที่บอกนะครับเห็นอะไรเก่าๆคืองบไปโต้งมันหมดนะครับท่านผู้ชมนะอ่ะโอเคมาโต้งเบาะหน่อยเอ้า ตรงนี้เลยนี่ เบาะปาดทรงเชงนะครับนะตัวนี้แพงไหมราคา
แปดร้อยห้าสิบครับ
แปดร้อยนะฮะเอาตีไปแปดร้อยกว่าหรือว่าอาจจะเอาอยู่ในหลักร้อยนี่แหละเพราะว่าแต่ละร้านผมบอกแล้วนะฮะหลายคลิปราคาแต่ละร้านไม่เท่ากันนะครับผมเหลือบๆเห็นอันนี้พี่โต้งบอกเขาหน่อยคืออะไร
ถังมีเนียมครับ
ถังวิเนียมโอ้โหมาใหม่เหมือนกัน
ครับผม
อือหือสุดจริงถังวิเนียมราคาเท่าไหร่
พันเจ็ดร้อยห้าสิบครับ
โอเคประมาณนี้นะครับใช้คำว่าประมาณนี้ด้วยนะครับมาพี่โต้งวนมาตรงนี้หน่อยครับผมมานั่งห้างผมหน่อยผมเหงานะ <laughs> มาถามโช้คหลังกันหน่อยพี่โต้งตัวนี้สูงเท่าไหร่ครับพี่โต้งครับ
สองแปดศูนย์ครับ
สองร้อยแปดสิบมิลนะครับนะมาแมทกับอาร์มย่นถอยหูโช้คอีก โคตรลงตัวเออสเตอร์คันนี้เป็นไงพี่โต้ง
สิบสี่ยี่ห้าครับ
สิบสี่ยี่สิบห้าตั้งแต่ปั้นรถมาเนี่ยเคยไป test ดูหรือยัง
ยังครับ รถเพิ่งปั้นเสร็จครับ
อ๋อคือเสร็จๆใหม่ๆเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับยังไม่ถึงเดือนครับ
เอาเหรอ
ครับ
อ๋อเออเราต้องไปเก็บเครื่องอีกนี่หว่าเพราะว่าตอนตอนแรกที่เราสตาร์ทควันมันออกเนาะ
ใช่ครับ ครับผม
ควันไหลเนาะวัยรุ่นควันไหลเนาะ
ครับ
เย่เด้อเออถามอีกอย่างหนึ่งอะก่อนจะปิดคลิปนะ คือส่วนมากนะวัยรุ่นรถเชงเขาจะถอดอันนี้ออกถอดไฟท้ายออก
ครับ
ทำไมเราถึงเลือกจะเลือกเลือกที่จะใส่วะ
ตอนแรกก็ถอดครับแต่
อ่า
ไม่ ค่อยชอบทรง
อ๋อ
ถอดเท่าไหร่ครับ
อ่านึกออกแล้วก็คือส่วนมากเขาจะชอบแบบนู้นแบบแบบแบบรถพี่เดี่ยวใช่ไหมพี่เดี่ยวก็มาสมทบด้วยนะครับก็คือจะไม่มีไฟท้ายเหมือนคันชมพูเหมือนกันจะไม่มีไฟท้ายแต่ว่าพี่โต้งคิดว่าแบบนี้ดูดูดูแน่นกว่าเนาะ
ครับผม
ดูสวยกว่านะครับเนี่ย เราก็เลยจัดไปเลยครับท่านผู้ชมนะ โอ้ สุดจริงโต้งโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บยังแน่นี่โต้งเอาเดี๋ยวไล่ให้ฟังนะท่านผู้ชมเด้อ ท่อ <laughs> การเบรกแล้วก็มือลิงด้านหน้านะครับนะเดี๋ยวพี่โต้งมาจัดเก็บใหม่นะฮะแค่นั้นก็หล่อแล้วครับท่านผู้ชมโอ้โหแต่ว่าดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินนะครับนะเอาวนอีกสักรอบหนึ่งโต้งโต้งนั่งรถให้หน่อยโต้ง จะได้มีเจ้าของรถเข้าไปในกล้องนะฮะนี่ นี่ถ้านั่งแบบเรียบๆอะครับผมเก๊กดูเก๊กดูเก๊กตั้งไหนเก๊กเก๊กลองไหนเย้ดอโอ้โห เอาสุดจริงไว้ให้ดรีมเชงดำคันนี้นะครับนะฝากไว้นะอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะเอาขอบคุณพี่โต้งด้วยนะครับผมเจ้าของรถนะฮะเอาละครับชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับนะมีรถสวยส่งมาในแชทได้เลยนะครับบอกโซนที่อยู่ด้วยส่งรูปมานะครับอย่าส่งในคลิป TikTok มามันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมนะเจอกันใหม่คลิปหน้าจะไปโผล่ที่ไหนก็ติดตามชมด้วยนะครับลาไปแล้วครับผมสวัสดี <coughs> เจ็บคอแก้วเดี๋ยวก่อนนะครับก่อนที่จะจากกันไปนะครับอยากให้น้องๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับนะขอเถอะนะนะนะสามนี้นะสามสองหนึ่งแยกแก้ว